สวัสดีครับ อยู่กับผมครับฟาร์มเจริญทรัพย์ วันนี้ บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆ พาทุกคนมาดู น้องใหม่ครับ นี่ครับน้องใหม่ ตอนแรกผมมีอยู่คันเดียวครับรีโว รีโวกระบะดำนะครับนี่ นี่ จัดมาใหม่อีกหนึ่งคันครับ ส่งของไม่ทันนะครับ อีซูซุครับอีซูซุปีสองพันเจ็ดครับผม นี่ จัดมาสดๆร้อนๆครับ ได้สองวัน มาถึงก็ทำงานเลยนะครับนี่ ก็พอดีช่วงจังหวะเช้าๆก็มีโอกาสได้ถ่ายให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะส่งของอย่างเดียวครับไม่มีมีเวลาถ่าย เพราะผมก็ตักเองส่งเองนะครับ กับลูกน้องสองคนแค่นั้นนะครับ ดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ กระบะดำจากอุดรนะครับนี่ จากอุดรเลยครับ สวยๆครับนี่ สวยๆเลยกระบะ จากอุดรครับ อู่ก้อง ก้องห้วยไร่โอ้ไม่ใช่นะครับนี่ อู่กองเซอร์วิส จากอุดรนะครับผม นี่ครับ สามตันยกสบายเลยครับนี่สามตัน กระบะไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็ตกอยู่ที่สองกว่านะครับนี่ สองแสนสองแสนสี่หมื่นนะครับนี่จัดมาสดๆเลย มันจำเป็นต้องใช้นะครับนี่ มันจำเป็นต้องใช้ครับไม่งั้นส่งของไม่ทันครับ เพราะว่าตอนนี้ ตลาดมันมันเริ่มกว้างแล้วครับตอนนี้เริ่มส่งของได้กว้างแล้วครับ ตอนนี้คิวยังยาวนะครับ ช่วงหน้างานด้วย ก็เลยต้องจัดมานะครับนี่ ต้องจัดมาครับ สำหรับใครอยากเปิดวัสดุก่อสร้างก็ดูทำเลแล้วก็ ดูตลาด ว่าดูคู่แข่งมี กี่เจ้า เราสามารถ ขายไม่ยากครับพวกนี้มันขายได้หมดนะครับ ดินทรายแบบนี้ครับ แต่ก่อนผมก็ เดือนละพ่วงนะครับทุกวันนี้ก็สัปดาห์ละสองพ่วงนะครับนี่ ได้สัปดาห์ละสองพ่วงแล้วครับผม เพราะว่าใหม่ๆมันก็ต้องหมดช้าหน่อยเนาะลูกค้ายังไม่รู้จัก พอ พอเริ่มรู้จักแล้วเราขายถูกกว่านิดหน่อย เออเราเอากำไรนิดหน่อย แต่มันได้ลูกค้าแล้วเขาก็ อนาคตมันก็ หลายๆอย่างรวมกันมันก็ได้นะครับ ขายหลายๆอย่างรวมกันนะครับอิฐหินปูนทรายเสารั้วนี่เสารั้วก็ ก็ทำเองอืม ควบคู่กันไป ที่แรกก็มีรถตักคันเดียว รถตักคูโบต้าอันนี้ก็ไถนาได้แล้วนี่ไถนาได้แล้วก็ตักได้ เวลาหน้าไถนาก็เปลี่ยนเป็นผัน แล้วก็มีเจ้าคันนี้ แล้วก็ดาวมา เออคันนี้ดาวมานะครับนี่รถมือหนึ่งของรีโวโตโยต้า แล้วก็ส่งงวดได้เพราะว่าเราก็วิ่งส่งของ แล้วเอากำไรจากตัวนั้นมาส่งหมุนตรงนี้ครับ ค่อยๆทำไปนะครับนี่ ค่อยๆทำไปครับผม สำหรับคนที่ทุนน้อยครับ ตอนนี้ปูนผมก็จะหมดแล้วครับนี่หมดแล้วนี่ จาก จาก เดือนกว่าๆขายได้พ่วงหนึ่งทุกวันนี้เดือนละ สองพ่วง อาจจะสามพ่วงด้วยซ้ำนะครับนี่ ขายดีนะครับปูน ช่วงหน้างาน อันนี้ใส่ได้สองคิวทรายสองคิวหินหนึ่งคิวนะครับนี่คันนี้ ทรายสองคิวหินหนึ่งคิวครับนี่เตรียมส่งนะครับนี่ รอลูกน้องมาครับตอนนี้กำลังเจ็ดโมงอยู่นะครับ ลูกน้องก็มาประมาณแปดโมงครับเกือบแปดโมงก็ส่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครสนใจอยากเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง จะมีบล็อกมาบล็อกก็ขายดีครับบล็อกควบคู่กันไปกำไรน้อยแต่มันต้องมีครับบล็อกควบคู่กับหินทราย หินทรายปูนครับนี่มันคู่กันนะครับ มันคู่กัน ก็ให้เขามาส่งก็เราก็ได้กำไรประมาณสักแปดสิบ ตังค์ถึงหนึ่งบาทนะครับนี่แล้วแต่เราจะขายต้องดู คู่แข่งด้วยเขาขายเท่าไหร่ อ่าเราขายถูกกว่าสิบสตางค์ก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ บรรยากาศเช้าๆมีโอกาสได้ถ่ายให้ สำหรับเป็นแนวทางใครที่อยากเปิดร้านวัสดุก่อสร้างครับ เพราะเริ่มแรกผมก็ยังไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่รถคันเดียว นี่รถคันเดียวก็วิ่ง ส่งกันแค่นี้นะครับแล้วก็มีโฟล์คลิฟต์มาก็ซื้อมือสองมา ไว้ยกเสาไว้ยกปูน ยกพาเลทเนี่ยครับ ค่อยๆทำไปครับเริ่ม เริ่มขายทีละนิดทีละน้อยครับไปเรื่อยๆสำหรับ ที่คนทุนน้อย ถือหรือใครมีทุนมากก็ แล้วแต่ครับซื้อมาเยอะๆเลยก็ได้ครับ แต่ผมทุนน้อยทีละพ่วงสองพ่วง ขายก่อนใกล้จะหมดแล้วค่อยสั่งนะครับ ของพวกนี้มันอยู่ได้นานครับเนี่ยมันไม่เสียหนัก พวกเนี้ยพวกปูนเหมือนกันอยู่ได้นานครับยิ่งนานยิ่งแข็งนะครับนี่ ประมาณนี้นั่นนี่กำไรดีนะครับพวกเสารั้วพวกเสาปูนนี่กำไรดีนะครับถ้าเทเองนะ ถ้าเทเองได้กำไรดีนะครับผมแนะนำแต่เทให้ต้องรู้ต้องต้องดูช่างด้วยครับ เขาฝีมือไหม เขาใส่ปูนส่วนผสมได้ถูกต้องก็โอเคนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ อีซูซุ กระบะใหม่นะครับนี่แต่รถเป็นมือสอง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เครื่องดี เครื่องดี ช่วงล่างดีโอเคนะครับนี่ ไม่มีปัญหานะครับนี่ รถส่งส่งของ เขาวิ่งไม่ทันนะครับนี่ คันเดียวผมวิ่งไม่ทันนะครับ ผมบอกเลยตอนนี้ขายดีมากครับ เปิดร้านได้สามเดือนนะครับนี่ จำเป็นต้องเอาคันนี้มาครับ ถ้าขายดีดีตลอดก็ต้องมีอีกคันนะครับนี่ เพราะว่าแถวบ้านผมมันเหมาะกับซอยแคบครับหกล้อมันเข้าไม่ได้ครับ หกล้อเข้าไม่ได้เหมือนหรือหรือใครอยู่ในเมืองก็ใช้คันนี้เหมาะนะครับนี่ เข้าซอยเข้าซอยที่แคบและคนได้เยอะนะครับนี่ไม่ใช่ว่าน้อยนี่ คนได้สามคิวนะครับนี่ คนได้สามคิวเลยนะครับ ส่วนมากเขาต่อเติมเขาก็สั่งทีละคิวสองคิวนะครับ ถ้าใช้รถใหญ่ก็เปลืองน้ำมันแล้วก็จุกจิกเข้ายากเสียเวลาอันนี้ แป๊บเดียวครับจวดเดียวครับเสร็จ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ